วันนี้เราไปกินหมูกระทะกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาล้างมือกันก่อนนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีน้ำซุปผักต่างๆนะ มีเต้าหู้สาหร่าย วุ้นเส้น มียำ
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ
มีของทอด
นี่ มีพริกกระเทียมแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีสองแบบ เผ็ดมากกับเผ็ดน้อย พี่เอาเผ็ดอะไรคะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก เผ็ดมากที่ไหนเปิดเผ็ดน้อยน่ะ
อ๋อเหรอ ไม่รู้เอาผิดแล้วเอาใหม่
แล้วก็มีหมูนี่นะคะ นี่ นี่ถ้าเรามาเราก็จะกินอันนี้อย่างเดียวเลย สามชั้นทุกคน นี่ แล้วก็หมูเด้งอันนี้อร่อยมาก นี่หมูเด้ง แล้วเราก็จะกินปลาหมึกกรอบนะคะ นี่ ก็มีไอศครีม อร่อยมากทุกคน เรากินไปประมาณสี่ห้าถ้วยเลยอะ คือมันอร่อยมากจริงๆ กินจนแบบ กรดไหลย้อนขึ้นเลย น้ำดื่มก็บริการตัวเองนะคะ
ที่ร้านเขาจะให้เราเอาน้ำขวดแบบนี้ไปกินได้เลยนะคะทุกคน รวมอยู่ในราคาแล้วนะ ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม เสียงเตาดีมากเลยทุกคน แค่ได้ยินเสียงก็รู้อร่อยแล้วว่า วันนี้นะคะทุกคนเรามากินนะคนละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ตกคนละไม่กี่บาทเองทุกคน มันดีมากนะคะนี่ ลองมาดูนะคะ หลังจากนี้ไปเราเอาแต่กินแล้วทุกคนไม่ได้ถ่ายแล้วนะ